ชนะยากชนะเย็นอีกแล้วอ่ะ <laughs> ห่างหายไปนานมั้ง สุดได้เท่านี้อยากได้มุมกล้องสูงๆกว่านี้ เฮ้ยเพื่อนบวก ไปช่วยไหม ช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย กำลังลงไปแล้วนะครับ เอาป่ะ
The battle begins.
อ๋อคิวนี้ โอเค กลับเลนเดิม ได้มาละ เหี้ยไม่ได้ทั้งสอง โอ้มังกรสองหัวแล้ว เล่นยากแล้วเนี่ย ตายเพื่อน อ๋อ ตัวอี สะท้อนยกเลิกโอเค มันกูเรียนรู้ skill เหมือนเรียนรู้ skill ใหม่ไปเลย
The battle begins.
กูเอาหน่อยเงินอะ ต้องใช้ตรงนี้ต้องเป็นสาย skill โอ้ ที่แรกเลือก item ผิดเลยเนี่ย
Radiant structures are fortified.
อะไรโอ้เรียนกลางโดนดันต่อ ได้ปะเพื่อน ไม่ได้อีกละ ให้หน่อยเถอะคลิปนั้น <laughs> ไม่ได้อีกละ
I see your tears. You've been next. Yes. Your thoughts betray you.
ดีนายวะ
The
ตัวนี้แหละ
draw me. Your middle tower is under attack.
ได้
On endless
อ๋อเวียน เวียนแล้วเวียนแล้วอ๋อโอ้โหเจ็บนะเนี่ย
Fresh meat.
อ๋ออะไรวะ
Fresh meat.
โอ้ได้วะ เฮ้ยเหี้ยสัตว์เอาใกล้ๆใกล้ไปปุ่มหน่อย
I skitter.
อู้เหี้ยเหมือนสายโคเด็กในฮอนเลย
Hear my thoughts.
นะเพิ่งฆ่าได้ <laughs> คิวแรก อุ้ยตั้ง 30 นาที
Radiant structures are fortified.
เฮ้ยของกูเริ่มมาแล้วนะ
I'll take that as tribute.
นี่เรียกว่าส่งไอสัตว์เจอของแรงแล้ว
Yes, bleed. As Nyx would have it.
ใกล้ๆมือเก็บไว้ใกล้ๆมือเลย
Jagged-legged, I run. Attack! Your middle tower is under attack.
นี่แหละ นี่ก็ teleport กลับไป
Dire's structures are fortified. Nyx guides me. On endless legs. The gods draw me.
Invisibility. Illusion. I have one purpose for being. My words into the mind or not the ear.
แต่ เฮ้ยติดใจว่ะ อู้
Yes. Sneaks, sneaks.
อ้าวได้
Makes the clothes on the crease. I speak without voice.
อยู่แถวนี้แหละสัตว์ไม่กล้าเข้าไปเว้ย
Yes. Onerous. I speak without voice.
ไอ้เจอของดิเล แต่วะ แต่วะ ไอ้อยากวะ อ้อ อ้อ <laughs> ไอ้เหี้ย ตายเกือบตาย เดี๋ยว ขอดังเม็ดหน่อย ไม่ไหวว่ะ
The thoughts draw me.
ต้องดูดเลือดอะดูดเลือดนี้มันสายใช้ของนี่หว่า อันนี้ฟื้นฟูมานานี่เกี่ยวได้เยอะละตัวนี้แหละ
Jagged-legged, I run.
ขอฟาร์ม
The enemy's top tower has fallen.
It makes me.
ร้อนเงินช่วงนี้ร้อนเงิน ตอนไหนวะ เอา มาเยอะเอามาเยอะ
I have one purpose.
Your bottom Your middle tower is under attack.
Time to pull.
โอ้ได้ว่ะ
Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen.
I feel
อะไรหรือเปล่าอยู่ไหนไปไหน ฆ่ามัน
Nyx.
โอ้ยเวียนจัดของกูหาย ลืมเลย
Nyx, Nyx.
เดี๋ยวมาไล่ใหม่ก็ได้มาไล่ใหม่ก็ได้
My purpose draws nigh.
เอาอะไรครับ ทำไมอ่ะ มันได้อ่ะทำไมอ่ะ
To my purpose. Hear my thoughts. I speak without voice. On Agnes' legs. Ah, ethereal blade. Nyx, Nyx. Yes. You cease. Nyx.
ขอนะครับ
The gods draw me. I have one purpose for being. Nyx.
ไอ้สัตว์22กับ27ไม่ไหว
I
โอ้ยเฮีย BKB ขอโทษครับขอโทษขอโทษ
Onerous. Nyx guide you.
พ่อตาย จังเกอร์นอต ไอ้เหี้ยนิดเดียวผ่านนิดเดียวเองกู ไม่นิดแต่เยอะเลย
Your middle tower is under attack.
Your flesh sustains
อุ้ย double kill ว่ะ
The new Nyx assassin is risen.
ป๊า โหดเกินไปแล้ว
For Nyx. My words enter the mind, but not the ear.
ไม่เอาหรอก
As Nyx would have it. I have one purpose.
ไม่ทัน
I skitter.
Double damage.
Sneak, sneaks. Target acquired. My words into the mind, not the ear. What use have I for coin?
I'll do better next time.
Juggernaut โอ้ยไม่ทัน
Hear my thoughts. Your thoughts betray you. Transfigure.
เฮ้ยต้องแตกแล้ว
It makes me.
มันจะได้ คลิปสั้นๆนะ
The enemy's middle tower has fallen.
แมตช์นี้
Sneak, sneak.
The enemy's bottom tower has fallen.
นี่ได้ลาดเพื่อน
The enemy's middle tower has fallen.
เอาดิเอาดิเอาดิมาดิครับ มาขอมาส่งแบบจะไปเลย
The enemy's middle barracks has fallen.
ลัด โอ้ยไม่ได้อีกแล้ว
The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's bottom barracks has fallen. The enemy's bottom barracks has fallen.
มาค่ะ โอเค
As Nyx would have it.
จังกนาด โอ้เหมือนโคเด็กเลย โอ้ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาอยู่ไหน อุ้ยติดอันติเฉยๆแล้วเนี่ย
The enemy's middle tower has fallen.
โอ้ได้ว่ะได้
As Nyx would have it.
The enemy's middle tower has fallen.
โอ้โอ้โดนสตันยาวเลยไม่นะ
Radiant structures are fortified.
เหมือนเพื่อนมันรีบอะ โอเคโอเค ถอยกลับ ไม่ยอม เออ จบ บาแหลกแตก ถูจะเอาของเพิ่ม แย่ๆแต่มันแย่อยู่อะเล่นแพ้เยอะตายห่า ยังไม่ได้ช่วยไฟไหนเลย